สวัสดีครับ
Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน
วันนี้พ่อฮาดิส จะมา จะมาจับมาปลา แล้วก็ พ่อนะครับได้ได้เดินนะครับ มาหานะครับที่กับดักที่จะจับปลานะครับ หลังจากนั้นเขาก็ลง เขาก็เอาเบ็ดนะครับเบ็ดเอาไว้จับปลานะครับ แล้วก็ เอามาทำนะครับดูเขาเข้าใจยังไงครับ ดูแล้วชม ดูนะครับว่า เขามีเชือกนะครับอยู่ข้างบนครับ ตรงนี้ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็เอาอะไรบางอย่าง ไว้ทำ เป็นที่จับปลา หลังจากนั้น จากนั้นพ่อก็ลงไปนะครับ <coughs> พ่อก็ลงไป แล้วก็ เอามาตั้งในน้ำนะครับ แล้วก็แล้วก็ก็เอา เอาที่เป็น กับกะ ก็มีสีดำ ก็ลงข้างล่าง หลังจากนั้น เขาก็เขานั้นก็จะตั้งไว้ หลังจากนั้น เขาก็เดินสะพานนะ แล้วก็เอา เอา อะไรวะ เอามันทำเป็น เป็นบุบลา หลังจากนั้น หลังจากนั้น เขาก็ทำเบ็ดนะครับทำเบ็ด <coughs> เอาเอาเชือก เอาเชือกเอาเชือก หลังจากนั้น โดแล้วครับโดโดโด โดนะครับโดโด หลังจากนั้นนะครับ เราทำเป็ดนะครับเป็ดเป็ด หลังจากนั้น ก็เรา ได้ได้ เอาเชือกเรามาตั้งที่เป็ด ครับ จากนั้น เราก็เดินอ่ะทำไปไหนล่ะ อ่า นั่นไงมัน จากนั้นเขาก็ ก็จับจับนะครับไม่ว่าเลยไม่ได้ ซึ่งอะไรไม่ได้ไง ซึ่งอะไรไม่ได้ แต่ เมื่อวานได้ได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวนะตัวใหญ่มาก นี่จะไม่จะไม่ได้หรอ ได้ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าครับทุกผู้ชม ถ้าไม่ได้ก็เลิกไป แล้วก็ ก็เอาเชือกนะครับสีที่จะเป็นเล็กๆนะครับเอามาตั้งปลูกนะครับ แต่นั้นนะครับ เขาก็ทราบจับมันด้วยไม่ได้แล้วก็ ไม่ได้นะครับเราก็กลืนมาอีกฝั่งนู้น แล้วก็ก็จับ จับแล้วครับ จับหลอก ปลาตรงนี้มันเยอะนะครับ ตรงนี้มีน้ำนะครับตรงนี้มีสะพานนะครับตรงนั้น มีสะพานแล้วก็มีน้ำตรงนั้นแต่ แต่สะพานมันตักแล้ว ก็เลยข้ามไม่ได้มันมีน้ำอยู่ สกปรกตรงนั้นมีน้ำ น้ำอะไรสะอาด สะพานไม่ฟังก็ไม่มี เพราะฉะนั้น ก็วันก็มาทำ ก็มาทำเป็น ก็ก็ไป รอจากนั้น จากนั้น วันนี้หรือหรือไม่ได้ปลาก็ได้นะครับ ก็ตินะครับ ได้ปลานะครับแบบ ได้ปลาก็ได้หรือไม่ไม่ได้ปลาก็ได้นะครับ <laughs> เออเอออ้าว ก็ จับ ได้หรือเปล่าก็จับได้หรือเปล่าครับ ใช้เวลานานมากนะครับในการจับ หรือว่าจะจับได้หรือเปล่า หลังจากนั้น จะจับได้หรือเปล่า <laughs> ว่าจะจับได้ หรือว่าจับไม่ได้ นะครับ ต้องลองดูครับ ว่าการจับมันเป็นยังไงครับมาดูเอาเอาเป็ดนะครับมันก็มาจับแล้ว จับแล้วครับ แล้วก็ขึ้นไปแต่ ไม่ได้นะครับ จะได้หรือเปล่ามองมาเห็นนะ จะได้หรือเปล่าท่านผู้ชม แล้วก็ แล้วก็เอาอะไร หลังจากนั้น เขาก็ จับแล้วครับ จับไปใส่ตัวปลาว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ทั้งกลางเลย ตัวใหญ่มันกับไอ้อ้วนเลย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนครับตัวใหญ่มันกับ ไอ้อ้วนเลยครับตัวใหญ่ กับไอ้อ้วนเลยครับตัวใหญ่ ไอ้อ้วนไอ้คุณหัวจะไอ้อ้วนไหม ตัวใหญ่นะก็จากนั้น แล้วก็มี กระป๋องกระป๋องนะครับ มา มาคิว หลังจากนั้น ก็ทำเป็น ระเบิดแล้วก็ แล้วก็ ก็ตั้งไว้นะครับ